มีที่แบบไหนที่ต้องระวังบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะครับที่ดินตาบอดคือไม่มีทางออกในโฉนดเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆไม่มีถนนไม่มีคลองไม่มีอะไรอยู่รอบๆเลยพอเราเห็นโฉนดแบบนี้นะเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆนะต้องระวังและว่ามันติดถนนไหมมีทางออกไหมเราจะเห็นว่าถนนอยู่ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้แต่มันอาจจะมีเส้นที่ดินแปลงอื่นคั่นอยู่บางๆภาษาเทคนิคเขาเรียก strip คือที่ดินเราแล้วก็มีที่ดินคั่นอีกแปลงหนึ่งแล้วค่อยถนนมันเล็กมากจนมองไม่เห็นถ้าในโฉนดไม่ได้ระบุว่าเราติดถนนสาธารณะเนี่ย
เห็น
อันนี้ต้องระวังง่ายที่สุดนะครับก็ไปเช็คระวางออนไลน์ระวางออนไลน์เนี่ยครับก็จะเป็นรูประวางถูกไหมเป็นเส้นสีแดงๆแดงๆโฉนดเรานะครับอาจจะมีโฉนดคนอื่นคั่นบางๆเล็กๆ
บางคนเนี่ยนะก็ไม่ได้ดูแหละก็เห็นแบบเฮ้ยมีที่ดินมาก็เอาเลยนะครับและที่ต้องดูเลยว่าถ้ามันมีทางสาธารณะก็จะเห็นบอกเลย ติดคลองติดทางหลวงก็จะบอกให้ครบแล้วก็ต้องดูตัวโฉนดด้วยแต่อย่างที่บอกบางครั้งมันเล็กมากแอบแฝงมามองไม่ค่อยเห็น
ครับ ครับ เคยเห็นเนี่ยในสมัยที่ดินที่แบ่งกันก่อนจัดสรรเนี่ยครับจะมีเทคนิคการแบ่งที่ดินแบบนี้มีถนนใช่ไหมแล้วก็มีที่ดินบางๆ50 เซนตลอดแนว 30 เซน
โอ้ 50 เซน
แต่สมัยนี้แบ่งไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห เออ
เป็นของบุคคล แล้วก็เป็นที่ดินที่แบบขาย ถ้าคนนี้เขาไม่ยอมให้ใช้ทางเนี่ยก็จบเลยเข้าไม่ได้
เออ